นี่เป็นภาพถั่วฝักยาวที่กำลังให้ผลผลิตที่ดีลูกดกยาวสวย ซึ่งเป็นของนางชวีมงคลวีรพันธ์ชาวบ้านหนองโจดตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามที่ได้ทำการปลูกไว้ภายในสวนติดกับอ่างหินเหิบและในขณะนี้ทางเจ้าของสวนได้เริ่มทยอยเก็บฝักออกไปจำหน่ายได้บางส่วนแล้วส่งผลให้มีรายได้ไม่ต่ำกว่าครั้งละสามร้อยบาทเลยทีเดียว โดยนางชวีมงคลวีรพันธ์ชาวบ้านหนองโจดบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวตนเองทำเป็นเกษตรผสมผสานปลูกพืชหมุนเวียนหลากหลายชนิดโดยถั่วฝักยาวก็ถือเป็นพืชที่สร้างรายได้ที่ดีอีกอย่างปลูกไว้เพียงไม่กี่แถวและลงทุนซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกจำนวนหนึ่งร้อยบาทก็ให้ผลผลิตที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่ลงทุนลงแรงไปส่วนการปลูกก็ไม่ยุ่งยากเริ่มแรกทำการไถพรวนดินก่อนจากนั้นทำการยกร่องเล็กน้อยเป็นคันคูต่อมาก็นำปุ๋ยคอกมาโรยรองพื้นและทำการพรวนดินเข้ากันนำเมล็ดถั่วฝักยาวหยอดลงไปในแปลงทำการกดลงไปในดิน หนึ่งถึงสอง เมล็ดเมื่อถั่วเจริญเติบโตมีต้นที่สูงก็ทำค้างให้ถั่วได้เกาะอาศัยโดยใช้ไม้ปักเป็นค้างหรือว่านำตาข่ายมาขึงก็ได้เช่นกันในส่วนของการดูแลรักษาก็จะใช้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและน้ำหมักชีวภาพทำเองมาฉีดพ่นสัปดาห์ละครั้งและการให้น้ำวันเว้นวันปลูกไว้ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันถั่วฝักยาวก็เริ่มให้ฝักแล้วส่วนวิธีที่ทำให้ถั่วฝักยาวติดดอกออกลูกที่ดกทางสวนก็จะใช้น้ำหมักเป็นตัวบำรุงใบดอกให้ติดผลฉีดพ่นทุกสัปดาห์และก็ใช้น้ำหมักไล่แมลงแทนการใช้สารเคมีเพื่อความปลอดภัยต่อผู้บริโภคและก็ตนเองด้วยสำหรับผลผลิตส่วนใหญ่ก็จะนำไปจำหน่ายที่ตลาดสีเขียวนนศรีสวัสดิ์ในตัวเมืองมหาสารคามรวมถึงตลาดเสริมไทยคอมเพล็กซ์ในราคามัดละสิบบาทหนึ่งมัดก็มีสิบฝักต่างก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีมีรายได้เฉลี่ยเพียงขายถั่วฝักยาวก็ไม่ต่ำกว่านัดละสามร้อยบาทอีกอย่างปลูกครั้งเดียวสามารถเก็บผลผลิตได้ยาวนานมีรายได้ต่อเนื่องควบคู่กันไปกับการขายพืชผักสวนครัวชนิดอื่นๆไปด้วยครับ
แม่สัมภาษณ์นะครับเห็นว่าภายในแปลงเขามีการปลูกถั่วฝักยาวนี่ครับ
จ้ะ
ครับอยู่อยู่นี่ครับปลูกปลูกหลายปานใดครับแม่
ปลูกไอ้ซื้อในมันมาร้อยหนึ่งเลยจ้ะ
ร้อยร้อยร้อยบาท
ร้อยเงินร้อยบาทจ้ะ
โอ้มาเฮ็ดเป็นเป็นแถว
จ้ะเฮ็ดเป็นแถว
ครับ
ปลูกเป็นแถวไปสี่แถว
อืม ครับ สี่แถว
จ้ะ
ก็ก็มีเฮ็ดข้างเฮ็ดหยังให้
แม่นจ้ะกัน
ครับ
มันเป็นภูมิขึ้นมาเกิดมาเราเขาก็มาเฮ็ดค้างไว้
ครับ อืมครับครับ
มาเฮ็ดค้างไว้แล้วก็ให้มันขึ้นมาน้ำค้าง
ครับคิดจังใดจังจังได้เอาถั่วมาปลูกนี่ครับเนี่ยถั่วฝักยาวนี่
ไอ้ก็ เฮ็ดพืชหมุนเวียนแม่ลูก
อืม
อันเฮาปลูกพืชหมุนเวียนตะกี้ก็ปลูกหอมปลูกบักพริก
ครับ
มันนี่ก็เลยเปลี่ยนเป็นถั่วมาปลูกสับกัน
อืม
บัดนี้คันมันนั่นนั่นแล้วก็เปลี่ยนไปปลูกทางพุ่น
อ๋อ อันนี้คือเฮ็ดพริกมาก่อน
จ้ะเฮ็ดพริกมาก่อน
บัดนี้ก็ไถออกแล้วก็มาปลูกถั่ว
จ้ะ
อ๋อ ครับครับ ปลูกถั่วนี่ครับแม่ ปลูกยากบ่
บ่ปลูกยากดอกค่ะ เพราะว่าเฮาก็ไถพรวนดินเสร็จแล้วเฮาก็ใส่เอาฝุ่นใส่เสร็จแล้วเฮาก็ปลูกเหน็บไปเลยจ้ะเหน็บเป็น
ครับ ครับก็ก็ที่แรกก็เตรียมดินซะก่อน
จ้ะเตรียมดินก่อนค่ะ
ก็พรวนพรวนดินบ่คือเฮ็ดจั่งใดก่อน
พรวนค่ะ
พรวนดินก่อน
พรวนดินก่อนไถโยกคู่จังซี่ล่ะค่ะ
ครับ อ๋อยกคู
แม่นจ้ะแล้วก็เอาฝุ่นขี้ไก่มาใส่ผสมก่อนค่ะ
ครับ อ๋อ ผสมให้เข้ากันก่อน
แม่นจ้ะผสมให้เข้ากัน
ครับ บัดบัดนี้เอาเอาเม็ดหรือเอาหยังครับมาปลูกครับนี่
เอาเม็ดมันจ้ะ
เอาเม็ดครับ
จ้ะ
เขาขุดหลุมบ่หรือคือจั่งใดเหน็บ
เม็ดเหน็บไปเลยบ่ บ่ขุดหลุมค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นพรวนดินแล้วแล้วมันก็ดินผงๆเฮาก็เหน็บเหน็บเหน็บเอาไปเลยจ้ะ
อ๋อเหน็บลง
แล้วก็มาหดน้ำ
ครับ ขุมหนึ่งนี่เหน็บจากไหนแม่
สองเม็ดจ้ะ
สองเม็ด
จ้ะขุมหนึ่งเฮ็ดสองเม็ด
ครับ อืม ครับครับ
เหน็บสองเม็ด
เฮ็ดข้างนี่เขาเฮ็ดตอนไหนครับแม่
เฮ็ดตอนมันไอ้ต้นมันสิได้ขึ้นค่าประมาณฝ่ามือนี่แหละค่ะเฮ็ดไว้เลย
ครับ อืม
แล้วมันจะขึ้นเรื่อยของมันขึ้นมาเองเลยจ้ะ
ครับ คือคือเห็นเอาไม้มาเฮ็ดแตะเก่าคือเห็นมีอัน มีตาข่ายมีหยัง
จ้ะอันนี้ตะไคร้
อืม
เอาไม้ตะกอันตะไคร้บ่พอกันเลยเอาไม้มาเฮ็ด
อ๋อ ไม้ก็ใส่ได้คือกัน
จ้ะไม้ก็ใส่ได้คือกัน
ครับ อืม ครับครับ เป็นจั่งใดครับแม่ ผลผลิตเป็นจั่งใดปีนี้ ถือว่าดีบ่
อัน ดีอยู่ค่ะเมื่อวานนี่ก็เก็บได้สามสิบห้ากรัมอยู่ค่ะ
ครับ อืม ดกดี
จ้ะดก
ครับ อืม
อ่าคุ้มทุนแล้วล่ะค่ะ <laughs> อันนี้เหลือนี่ก็มีแต่กำไร
ครับ อืม ครับ ครับ ครับเอาหลังหลังจากที่ว่าเรามันเริ่มใหญ่ขึ้นมานี่เรามีการบำรุงรักษาจั่งใด
ฉีดน้ำหมักค่ะ
ให้ ใส่น้ำหมักอย่างเดียว
จ้ะใส่น้ำหมักลังเดียวน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยค่ะ
อืม ครับ
น้ำหมักไอ้ที่เฮาเฮ็ดอยู่สวนล่ะค่ะน้ำหมักกล้วยนั่นน่ะ
ครับ อ๋อ ให้ดูบ่แม่
เป็นฮอร์โมนกะเจ็ดมื้อให้เท่านึงค่ะ
คือฉีดให้เทื่อหนึ่ง
ฉีดพ่นอย่างเดียวค่ะ
อ๋อ ทางใบ
จ้ะพ่นทางใบ
ครับ ครับ อืม มีการบำรุงด้วยปุ๋ยอิหยังต่อบ่
บ่ค่ะบ่บ่ใส่ปุ๋ย
อ๋อ ก็คือฉีดน้ำหมักแล้วเลย
แม่นฉีดน้ำหมักอย่างเดียวเพราะว่าทางพื้นนี่เฮานี่เฮาใส่ฝุ่นขี้ไก่ไว้แล้วเด้ค่ะ
อ๋อเขาฮ้องฮ้องไว้แต่ที่แรกแล้ว
ห้องไว้แล้วล่ะ
ครับ
ที่แรกเลยค่ะ
ที่แรกๆแล้วอืม
จ้ะ
ครับ ครับ เอาเอาให้น้ำดูบ่ครับแม่อยู่นี่
กะจะตอนช่วงฝนมาตกกะบ้ามือหดล่ะค่ะ
เว้นมือ
จ้ะ
ครับ
เป็นมือหด
อืม ครับ ครับ ปลูกโดนปานใดครับ กว่าจะเริ่มได้เก็บหน่วยเก็บหยังนี่
ปลูกเดือนหนึ่งละค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่ง
จ้ะ
อ๋อ
สามสิบห้ามื้อ
สามสิบห้า
สามสิบห้าถึงสี่สิบมื้อ
อ๋อก็ก็เริ่มมีหน่วยออกมาแล้ว
จ้ะก็มีหน่วยออกมาค่ะ
ครับ ครับ เอาเอาเขาอยู่นี่เขาได้เก็บจักรุ่นแล้วครับแม่อยู่นี่
เขาก็เจ็บรุ่นเหมือนเดียวเมื่อวานนี่จ้ะเขาก็เริ่มเจ็บจ้ะ
โอ้หัวตะเก็บ อ๋อ
ในสามสิบห้ากรัมค่ะ
เห็นเห็นดกดกนี่ครับ เห็นดกดกนี่เฮ็ดจังไดเคล็ดลับเฮ็ดจังไดจังให้ลูกมันดก ลูกมันจับดีนี่ครับแม่
ฉีดน้ำมักเหรอคะ
ใส่น้ำหมักอ๋อ
จ้ะฉีดน้ำมักพ่นน้ำมักทุกเจ็ดวัน
ครับ มันก็สิช่วยให้ลูกดก
จ้ะมันก็สิซอยให้ดอกจับ
อ๋อ
ออกดอกมาสิก็สิจับแล้วก็เป็นฝักออกมาค่ะ
ครับ อืม มีปัญหาเกี่ยวกับแมลงหยังบ่แม่
แมลงเขาก็ใส่น้ำมักไล่แมลงล่ะค่ะ
อืม
มีเพียนี่ค่ะมันสิเป็นแบบนี้
อ๋อไปมีเพลี้ยอยู่
จ้ะเขาสมัครขีดน้ำมักไล่แมลง
อืม อ๋อก็ไล่เอา
จ้ะ
แต่แต่ว่าบ่ได้ใส่สารเคมี
บ่ค่ะบ่ใส่สารเคมีค่ะ
ครับ อืมอยู่อยู่นี่ก็เป็นการปลูกแบบปลอดสารเคมี
แม่นจ้ะ
ครับหนึ่งก็เพื่อสุขภาพเราบ่
แม่นจ้ะเฮา
อ๋ อ
กินกิน เฮาก็กินอยู่นี่ แล้วก็ไปให้เขาเจ้า ไปเป็นให้ลูกค้ากินน้ำจังซี่ก็ก็ แบบสุขภาพของลูกค้านำล่ะค่ะ
อ๋อ เพิ่นก็สิบ่ได้คิดบ่ได้หยังเนาะ
จ้ะเพิ่นก็สิบ่ได้คิดได้เคียงอิหยังก็สิซื้อกับเฮาตลอดจังซี่ล่ะค่ะ
ครับ ครับ อืม อีกอย่างก็สามารถเก็บไว้ได้โดน
จ้ะเก็บไว้ได้โดนค่ะ
อ๋อ ครับ ปลูกเที่ยหนึ่งนี่ครับแม่เก็บได้โดนบ่ถั่วนี่
ก็ได้โดนอยู่เดะล่ะค่ะเป็นเดือนพุ่นล่ะค่ะ
ครับ เป็นเดือน
จ้ะเพราะว่ามันก็สิออกมาเรื่อยๆถ้ามันไอ้ยังใบเขียวใบนั่นอยู่จั่งซี้มันก็
ครับ
ออกมาเรื่อยๆจ้ะ
อ๋อก็สิออกมาเรื่อยๆ
แม่นค่ะ
เก็บได้ตลอด
จ้ะเก็บไปตลอด
ครับครับ เอาผลผลิตส่วนใหญ่นี่เราไปขายไสครับแม่
ตลาดไอ้ตลาดเขียว
ครับ
กับเสริมไทยคอมเพล็กซ์
ครับ
นั่นล่ะค่ะ
สองหม้อง
จ้ะ
ครับ อืม ไปขายจั่งใดมัดเป็นกำจั่งใด
ตลาด เฮ็ดเป็นกำกำละสิบหน่วย สิบฝักไหมสิบบาทจ้ะ
สิบหน่วย สิบบาท
อ่าขันช่วง
ถึงหน่วยละบาท
แมนขันช่วงมันขันช่วงมันแพงกับเก้าหน่วย
เก้าหน่วยสิบบาท
จ้ะเก้าหน่วยสิบบาท
อืมครับ เอาเอาลูกค้าดี ได้รับการตอบรับดีบ่จากลูกค้า
ดีอยู่เด้ล่ะค่ะ
ครับ อืม เอาไปก็บ่พอขายติ
จ้ะบ่พอขาย
โอ้ครับ นอกนอกนอกจากรสชาติดีก็ปลอดสารพิษพร้อม
จ้ะตำก็แซ่บหน่วยที่เขาเก็บตำ หน่วยจังซี่เขาก็บ่ค่อยเก็บเขาก็สิเก็บเอาหน่วยที่ว่ามัน
ครับ อ๋อ
มันใหญ่พอเก็บเลยจ้ะ
ครับ เอาแม่ปลูกถั่วนี่ถือว่ารายได้ดีบ่แม่
ดีอยู่จ้ะ
ครับ อืม
อันนี้เขาลงทุนแค่ร้อยเดียวแต่ว่าผลผลิตเขาก็ได้เกินคุ้มละค่ะ
ครับ เกินคุ้ม
เพราะว่าหมู่บ้านนี่ก็ได้สามร้อยกว่าบาทอยู่
อืม
ตะตะบักทั่ว
ครับ อืมก็แสดงว่ารายได้ดี
ค่ะ
ครับ อีกอีกอย่างก็เก็บเก็บขายได้ตลอดเรื่อยๆ
แม่นค่ะเก็บขายได้ตลอดบ่ได้ไปขายแต่ตลาดเขาขายนำบ้านนำ
ครับ
หยังเขาก็ขายได้จังซี่นะลูกเพราะว่าเขาเฮ็ดผักปลอดสาร
อ๋อ ครับ อยู่อยู่นี่เราสิเพิ่มเพิ่มพื้นที่ในการปลูกเพิ่มอีกบ่ปลูกถั่วนี่ หรือว่าสิปลูกไว้ส่ำนี้แต่ว่าสลับหมุนเวียนกัน
สลับหมุนเวียนค่ะ
อ๋อ
ก็มันนั่นแห้งบ่ถึงเบาแต่อย่างแล้วนะ
ครับ กะสิปลูก
เฮ็ดได้ซ้ำแห้งเจ้าของจ้ะ
อ๋อครับ แต่ว่าแต่ว่ากะสิสลับหมุนเวียน
ก็หมุนเวียนสลับหมุนเวียนอยู่พอวันนี้แหละจ้ะ
ครับกะสิบ่ปล่อยบ่ถิ่ม
บ่ค่ะบ่ปล่อยบ่ถิ่ม
ครับ
ไก่เฮ็ดได้ กันหมดงวดนี้แล้วก็สิปลูกเสริมขึ้นมาไว้เฮ็ดคูไว้เยอะก็สิปลูกปลูกเสริมไว้
ครับ
แล้วก็เก็บหมดงวดนี้ก็สิได้เก็บงวดนั้นพอดี
ครับ ครับเอาหาเทื่อพี่น้องสนใจอยากเข้ามาศึกษาเรียนรู้
จ้ะ
หรืออยากเข้ามาชมสวนนี่ครับ สามารถเดินทางเข้ามานี่ สถานที่ตั้งที่ไสแม่บ้านใด
บ้านน้องโจดจ้ะ
ครับ
บ้านน้องโจดตำบลโคกออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ตำบลหยังครับ ครับ หรือหรืออยากอยากโทรสอบถามก่อนนี่ครับ มีเบอร์โทรศัพท์บ่
มีค่ะ
ครับ เบอร์โทรหยังครับแม่
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์ห้าค่ะ
ครับ ครับ อืมก็เข้ามาศึกษาได้เนาะ
ค่ะ
ครับ